Power bank ที่สามารถเป็น wireless charge ได้เนี่ยครับตัวนี้อุปกรณ์ที่แปลงมือถือธรรมดาให้กลายมาเป็นมือถือที่สามารถชาร์จ wireless ได้นะครับ ใครที่ใช้ realme ห้า Pro เนี่ยแล้วอยากจะให้มันสามารถเป็น wireless charge อย่างเงี้ยนะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถชาร์จได้ไหมปึ๊บ ได้เปล่า ติ๊กตอกติ๊กตอก เฮ้ย ชาร์จได้ครับผมนี่นะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะครับ คลิปก่อนๆที่ผมได้เอา power bank ที่สามารถเป็น wireless charge ได้เนี่ยเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้อุปกรณ์ที่แปลงมือถือธรรมดาให้กลายมาเป็นมือถือที่สามารถชาร์จ wireless ได้นะครับ แต่ปัญหาก็คือไอตัวมือถือของผมอ่ะไอตัว Samsung เอ ห้าสิบ เอส อ่ะมันดันใช้ไม่ได้นะครับ ตัว เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ดันใช้ได้นะครับ ผมก็เลย เซ็งนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าจะเอาไอ้ตัวนี้ไปชาร์จกับตัวที่มี wireless charger นะครับเป็นตัวรับนะฮะ ผมคิดว่ามันคงได้นะครับ พวก iPhone หรือว่ามือถือ Samsung Note Samsung S อะไรเงี้ย ผมก็ คิดว่าผมน่าจะเอาไอ้ตัวเนี่ย realme ห้า Pro ของผมเนี่ยมาลองให้เพื่อนๆดูอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะ เผื่อว่าใครที่ใช้ realme ห้า Pro เนี่ยแล้วอยากจะให้มันสามารถเป็น wireless charge อย่างเงี้ย ก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันสรุปมันใช้ได้ไหมนะครับ ทดสอบให้เลยนะครับ เคสของผมเนี่ยข้างหลังนะครับ ข้างหลังมันจะมีแม่เหล็กนะ เป็นเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้นแรกผมเสียบเข้าไปโดยตรงเนาะแล้วก็เอาอันเนี้ยติดกับแม่เหล็ก เอาติดกับเหล็กเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถชาร์จได้ไหมปึ๊บ เฮ้ยชาร์จได้ครับผมนี่นะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ fast charge นะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็น fast charge เนี่ยไอตัว realme ห้า Pro เนี่ยมันจะขึ้นว่า VOOC Fast Charge นะครับ เพราะว่าผมมีสายชาร์จตัวนี้นะครับ อืม ตัวนี้มันอยู่นะครับอ้าวสายชาร์จหายไปละเออสายชาร์จอยู่ข้างบนนะครับ ถ้ามันเป็น fast charge เนี่ยมันจะเป็น VOOC Fast Charge แต่อันนี้มันชาร์จเฉยๆนะครับ เพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวรับพลังงานตัวนี้นะครับ ตัว Type C ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันเขียนสเปคว่า สามารถชาร์จได้สูงสุด ห้า โวลต์ แปดร้อย มิลลิแอมป์นั่นก็คือประมาณ ประมาณ สี่ สี่วัตต์มั้งซึ่งมันน้อยน้อยมากๆนะ อีกกรณีหนึ่ง กรณีที่แบบว่าประมาณว่าผม ใส่ลงไปแล้วก็เอาเคสที่มีแผ่นโลหะเนี่ย ปิดไว้ข้างนอกอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไว้นะ คือผมไม่รู้ว่าเขาจะสามารถชาร์จทะลุผ่านแผ่นเหล็กได้หรือเปล่านะครับเนี่ยแผ่นเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นตัวรับพลังงานนะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะมาดูกัน ติ๊กตึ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 ก ผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะเพราะมัน มันเป็นแผ่นเหล็กอยู่เนาะ ไม่น่าจะได้นะครับ ไม่ได้จริงๆครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่ได้นะครับไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยก็คือใครที่ซื้อไปนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเอาอันเนี้ยไปอยู่ในเคสแบบนี้นะครับเพื่อการสะดวกที่แบบว่ายกมือถือขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เอาชาร์จเลยเนี่ย แนะนำว่านะครับ ไม่ควรจะเอาตัวเหล็กหรือว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวกลมๆที่เราเอาไปแปะแล้วก็มันเป็นแม่เหล็กเนาะไม่ไม่ควรที่จะใช้ตัวนี้นะครับควรที่จะเป็นเคสเปล่าๆเปลือยๆดีกว่านะเคสเปล่าๆเนี่ยมันไม่มีเหล็กมามาทำปฏิกิริยากับมันเนี่ยมันจะสามารถชาร์จได้ ให้ดูนะ คือถ้าเกิดว่ามันชาร์จไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆต้องกดข้างหลังมันด้วยนะเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะมีปุ่มมันจะมีปุ่มให้กดเห็นปะ คือพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนแบบเช็คว่าสถานะมันเท่าไหร่ด้วยนะครับ เช็คสถานะว่าเออแบตเตอรี่มีเยอะขนาดไหนนะอ่าเข้าแล้วนะครับตัวนี้ คือ realme ห้า Pro นะครับสามารถชาร์จได้นะครับสามารถชาร์จไอ้ตัวเนี้ยซึ่งผมก็เสียตังค์ซื้อมาแล้วนะก็ต้องใช้ให้มัน <laughs> ให้มันได้สักเครื่องนะถึงแม้ว่าเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยปล่อยของออกไปก็ตามนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้จริงๆนะครับเครื่องหลักผมใช้ Samsung เนาะแล้วก็ กล้องเนี่ยส่วนใหญ่บางทีไปข้างนอกเนี่ยผมก็ใช้กล้องของทางสตูดิโอนะครับกล้อง Sony เอ หกพันหกร้อย อะไรเงี้ยในการถ่ายนะครับดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ใช้จริงๆและจริงๆมันเป็นเครื่องที่ไม่ได้เหมาะกับการไปถ่ายรูปแต่ว่าไมค์เขาดีนะเก็บเสียงดีมากนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบภาพเขาสักเท่าไหร่ เขาจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะปล่อยออกไปละนะครับก็ถ้าใครสนใจสองอย่างนี้นะครับแปลงจาก เครื่องมือถือธรรมดาให้กลายมาเป็นมือถือที่สามารถเป็น wireless charge ได้นะครับแผ่นนี้กับไอตัวนะครับเป็น power bank wireless charge นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้นะครับเป็นลิงก์จาก Shopee นะครับก็สามารถซื้อได้เลยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แถมตอนท้ายหลายๆคนเนี่ยเขาก็ ทักเข้ามาถามผมนะครับในเรื่องของแบบว่าไมโครโฟน Boya บี วาย เอ็ม วัน เอ้ย เอ็ม เอ็ม วัน ของผมเนี่ยคือตอนนั้นน่ะจริงผมใช้แล้วมันเป็นหัวฟูๆแล้วเพื่อนๆก็ถามว่าเออแล้วไปหาหัวอันนั้นน่ะมาจากที่ไหน <laughs> ผมก็เลยสั่งมาเอ้า สรุปไม่ไม่ใช่หัวที่เราต้องการเหรอนี่ เอาโอ้สั่งมาผิดโอ้ยอันนี้สรุปอันนี้ผมไม่แปะลิงก์เลยกันนะผมไม่แปะลิงก์ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นหัวเล็กแบบนี้ <laughs> มันไม่ใช่หัวใหญ่ผมก็นึกว่าจะเอามาใส่ตัว Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน ซื้อมาผิดแล้วเขาก็ให้มาอย่างเยอะให้มาห้าอันซึ่งเป็นห้าอันที่ผมไม่ไม่สามารถใช้งานได้ โอ้ โอเค เดี๋ยวถ้าคราวหน้านะครับ มีสินค้าอะไรที่ผมซื้อมาแล้วก็มารีวิวอีกเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับ รายการดูเด่นรีวิวนะครับ ก็จะมาเรื่อยๆนะ อาจจะไม่ได้มาแบบทุกๆวันแบบ daily นะครับ แต่ว่าจะมาให้บ่อยที่สุดนะครับผม อาจจะอาทิตย์ละ สาม คลิป หรือว่า สี่ คลิปนะครับ ก็ติดตามกันแล้วกัน ใครที่ สนใจอุปกรณ์ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ คอมเมนต์ไว้เผื่อว่าผมไปหาหยิบยืมแล้วผมมามารีวิว แล้วก็จะได้มาแนะนำทุกๆคนได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามผมด้วยแล้วกัน ในคลิปต่อๆไปนะครับ อยากจะให้พัฒนาตรงไหนอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเนาะยินดีรับทุกๆคำคอมเมนต์เลยนะครับ อยากจะพัฒนาช่องขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ